สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้ เมนูไก่อบปี๊บอีกแล้วครับท่าน เดี๋ยวผมยกโชว์ให้ดูนะ ตอนที่ทำเนี่ย มีวัตถุดิบแล้วก็ส่วนประกอบอะไรบ้าง ผมไม่ได้อธิบายครับตรงนั้น แต่ว่าอร่อยแน่นอน เดี๋ยวยกโชว์ให้ดูครับ ขั้นตอนเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานหน่อย ก็เลยต้องรวบรัดเลย ชื่อเป็นไง น่าจะได้เกือบได้ที่แล้วนะเนี่ย อีกแป๊บหนึ่งได้กินแน่นอนครับ เกือบได้ที่แล้วครับผม อีกสักแป๊บหนึ่ง มาทานไก่อบปี๊บด้วยกันครับ เอาละครับ ได้เวลาเปิดผ้าอบแล้วล่ะ ลองดูซิ ถ่านหมดพอดี โอ้ เป็นไง น่าจะพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ จัดไปครับผม นี่ไงครับ ผลงานที่เราได้มา โอ้โห บอกเลย ควันยังอุ่นๆครับ ว้า สุดยอด น้ำจิ้มนี่ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ แต่ว่าผมใส่ อ่า ถั่วลิสงเข้าไปหน่อยหนึ่ง ถั่วลิสงคั่วนะ มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ลองดูครับ นี่ โอ้ย อยากกินโชว์เหมือนหนังจีนน่ะ กินเป็นตัวตัวนี่จัดไปครับผม สุดยอดอ่ะ เฮ้ย เนื้อฉ่ำๆ มา พี่น้องครับ มาทานด้วยกันครับผม นี่ ออกไปหาคนกินเที่ยว เมนูอบไก่ ไก่อบปี๊บ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ อร่อยครับผม สวัสดีครับ